ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพรหมอิมนะครับ ก็วันนี้ครับผมเตรียมน้ำครับเตรียมน้ำวันนี้นะครับผมจะไปใส่ปุ๋ยนะครับมะม่วงนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วครับ แหล่งน้ำที่สวนก็ไม่มีนะครับผม ก็วิธีการง่ายๆของ สวนพระน้ำอิมเองนะครับคือ จะ เอาปุ๋ยผสมกับน้ำแล้วก็ราดที่โคนต้นนะครับ เดี๋ยวจะวิธีการนะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวตามพระน้ำอิมไปดูกันครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้พระน้ำอิมก็ลองน้ำไว้นะครับผม ก็จะให้เต็มนะครับทั้ง6ถังนะครับผม ก็นี่เป็นถังพลาสติกครับบรรจุน้ำได้ ถังละ200ลิตรนะครับผม6ถังก็ 1,200 ลิตรนะครับ ครับเพื่อนๆ ปุ๋ยที่พ่อน้ำอิม ให้กับมะม่วง ระยะนี้ก็คือ ระยะช่อดอกครับ เพื่อทำการให้มะม่วงนะครับได้รับสารอาหาร ในช่วง ผลิตเม็ดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าส่วนผสม ที่สวนของพ่อน้ำอิมเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปกันนะครับผม สูตรที่สวนพ่อน้ำอิมใช้ก็คือ สารบำรุงดินนะครับผม เราจะใช้3ถ้วยตวงครับ ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ก็คือสูตรเสมอครับผมใช้สูตร15 15 15ครับ ก็ใช้3ถ้วยตวงเช่นกันนะครับผม วิธีการนะครับก็เทใส่ไปเลยครับ นะครับ โอเคนะครับตักให้ครบนะครับ3ถ้วยนะครับผม3ถ้วย ก็ถังน้ำที่เติมไว้แล้วก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ใส่ปุ๋ยกันทีหลังนะครับผม3ถ้วยตวงนะครับ โอเคสารบำรุงดิน3ถ้วยนะครับ แล้วก็สูตรเสมอครับผม15 15 15ก็3ถ้วยเช่นกัน นะครับผมเพื่อนๆ ระยะนี้ครับผม เพื่อจะทำให้ดอกมะม่วงนะครับ ได้รับน้ำและสารอาหารเพียงพอครับผมที่จะผลิต เมล็ดต่อไปนะครับ โอเค อีก1ถ้วย โอเคครับครบ3ถ้วยแล้วครับผม ก็ทำแบบนี้ให้ครบทุกถังเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงก็ตามพ่ออิมไป ใส่ปุ๋ยนะครับ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆช่วงนี้เองเราก็ทำการ คนนะครับ ให้ปุ๋ยกับน้ำนะครับผสมเข้ากันให้มากที่สุดนะครับผมทำอย่างนี้ทุกถังเลยนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงสวนมะม่วงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะ เปิดถังนะครับแล้วก็คน แล้วก็ทำการเอาบัวนะครับตักแล้วก็ค่อยราดโคนต้นนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูกันครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เปิดฝาถังแล้วนะฮะ อุปกรณ์ที่เราจะรดนะครับผม เป็นบัวนะครับ ก็ แกะ ฝักบัวออกหมดนะครับผม ตอนนี้ก็คือจะทำการคนอีกรอบนะฮะ เพราะว่าปุ๋ยที่เราผสมไว้มันอาจจะตกตะกอนได้นะครับผม คนอีกรอบฮะก่อนที่จะรดน้ำนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราตามไปดูนะฮะว่าเราจะรดน้ำ ในยามหน้าหนาวนะครับตอนที่ไม่มีแหล่งน้ำนะครับผม โอเคเราจะทำการรดนะครับผมรอบๆนะฮะ นี่คือน้ำที่เราผสมปุ๋ยไว้แล้วนะครับ เราจะรดต้นละ1บัวนะครับผม ต้นละ1บัว โอเคครับ ช่วงที่ออกดอกนะครับผมช่วงนี้ มะม่วงก็ต้องการน้ำนะครับ แล้วก็ต้องการปุ๋ยด้วยเช่นกัน นะครับ ก็สิ่งที่เราจะช่วยได้นะครับผมก็คือให้น้ำให้ปุ๋ย ในยามหน้าหนาวหน้าแล้งนะครับ เนื่องจากที่สวนของเราไม่มีแหล่งน้ำนะครับผมต้องใช้วิธีนี้ครับผม นะฮะก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดอกที่กำลัง จะบานนะครับ แล้วก็ จะกระตุ้นนะครับผมโดยการให้น้ำนะครับ ให้ปุ๋ยนะครับผม โดยการราดโคนต้นนะครับ ให้ต้นมะม่วงได้สะดุ้งนะครับผมได้รับสารอาหารนะครับ ครับ ราดรอบๆนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ดอกดีทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ให้น้ำให้ปุ๋ยครับ พอช่วยเขาได้แล้วก็จะช่วยนะครับ ครับเพื่อนๆช่วงที่ คนนะครับ ให้ปุ๋ยกับน้ำ เข้ากันได้ดีเดี๋ยวพ่อวิมพามาดู ช่อดอกมะม่วงนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับผม ตามต้นนะครับ ก็จะติด แบบนี้ก็ถือว่าโอเคปล่อยไว้ได้นะครับผมเพื่อนๆ ปล่อยไว้ได้นะครับ เขาก็เกิดผลเกิดลูกได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ แบบนี้ครับ ระยะนี้ต้องดูแลเขานะครับ ต้องให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับผม ระยะดอกใกล้จะบานนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันต่อครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็รดน้ำนะครับ ครบทุกต้นแล้วฮะ ก็ส่วนนี้มีประมาณ 4 ไร่ครับผม ก็จำนวนต้นมะม่วงประมาณ 200 ต้นนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับวันนี้ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ เป็นกำลังใจช่องพร้อมอิมกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีเคล็ดลับใหม่ๆมาฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พร้อมอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ